สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Online Station ท้าไฝว้ โปรเม โอ้โห คิดถึงมากหลายคนสงสัยว่า เอ๊ะไมค์หายไปไหนเป็นโควิด หลอกป่วยเฉยๆอะกลับมาแล้ว กลับมาพร้อมกับ work from home ด้วยนะจ๊ะ เนื่องจากสถานการณ์ไม่ปกติเนาะช่วงนี้ก็อยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพกันด้วย แต่ว่าทาง Online Station เราเนี่ยจำเป็นจะต้องกลับมาจัดกันแบบ work from home อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเราก็ไม่รู้ระยะเวลาที่แน่นอน เพราะฉะนั้นการถ่ายทำของ Online Station ท้าไฝว้ครั้งนี้ไมค์ขอจัดเป็นแบบ show match ไปก่อนละกัน รอดูเวลาที่แน่นอนก่อน ถ้าเกิดสมมติว่ามันยาวนานอะไรไงกว่านี้ อาจจะมีทัวร์นาเมนต์มาให้ทุกคนได้ดูอย่างแน่นอน ซึ่ง show match ในครั้งนี้บอกได้เลยว่าสนุกไม่แพ้กับทัวร์นาเมนต์แน่นอน เพราะว่าเราจะนำพิธีกรสาวๆเนี่ยทั้ง 4 คนเลย ไม่ว่าจะเป็นสแปม ไอซ์ต่างๆ หรือว่ายูกิเนี่ยมาเจอกับพิธีกรชายใน Online Station แค่คิดก็ปวดหัวแล้ว <laughs> แต่ว่าถ้าเกิดอยากรู้ว่าวันนี้เป็นใครและแข่งเรื่องอะไรไม่ให้เสียเวลาดีกว่า เราไปเจอกันเลยค่ะ ในช่วงท้าไฝว้ ไปเลย เข้าสู่ช่วงท้าไฝว้ ประมือ
เย้
ไม่เขาทำอะไรเขาเมื่อยแหละชีวิต
บิดขี้เกียจบิด
เขา
ไม่ค่อยได้ออกแบบยืดเส้นยืดสายไง
อ่ะโอเค วันนี้คู่แรกที่จะได้เจอกันก็คือสแปมกับชามโก
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 อันนี้เป็นซีซั่น3
ให้ทักทายก่อน ซีซั่นไรไม่ใช่ทัวร์นาเมนต์
ครับ ไม่กับการ work from home ไงมึง
อ๋อ
อ๋อ
โอเค โอเค อ่ะโอเค เป็นยังไงบ้างแปมช่วงนี้ได้ข่าวว่าไปเชียงใหม่มาด้วย
ไม่ได้ไปพี่อดไป
อ๋อสรุปไม่ได้ไปเหรอ อันนี้คืออยู่บ้านมาตั้งแต่ตอนก่อนสงกรานต์เลยปะ
ใช่ค่ะอยู่มายาวๆแบบแทบไม่ออกไปไหนเลย
อ่ะแล้วโม่ล่ะ
อยู่บ้านยาวตั้งแต่
แป๊บขอแป๊บเดียวมึงรู้ใช่ไหมถ่ายงานอยู่มึงจะถือยาดมในมือไม่ได้นะ
<laughs>
ได้ดิ
อ๋อได้โอเค
เออ
ถ้ามึงโอเคกูโอเค
อยู่ อยู่ตั้งแต่อยู่บ้านตั้งแต่วันที่10
เช่นกันนะ
โอเคก็ดูแลสุขภาพทั้งสองคนด้วยแล้วก็ทุกคนที่ดูอยู่ตอนนี้ก็ดูแลสุขภาพด้วยแล้วกันนะจ๊ะแต่ว่าเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเรามาคุยกันหน่อยดีกว่าว่าได้มาเจอกันในท้าไฝว้รู้สึกไงบ้างบอกเลยว่าเป็นคู่แรกเปิดประเดิมโชว์แมตช์ครั้งนี้อ่ะถามสแปมก่อน
ครับ
พี่หนูกลัวพี่โมมากเลยอ่ะแบบรู้สึกเหมือนพี่โมรู้ทุกอย่างแบบครอบจักรวาลอ่ะรู้สึกเหมือนตัวเองแพ้แบบต้องกับคู่ศัตรูเขาเรียกว่าอะไรนะคู่อะไรนะพี่คู่แข่งคู่
คู่แข่ง
อ๋อ
คู่แข่งเป็นพี่โมแล้วอ่ะ
อ่ะโม่อ่ะ
เฮ้ยเอาจริงหลายๆคนที่รู้จักสแปมมาจะรู้ว่าสแปมนี่อ่านเยอะนะ
อ่านการ์ตูน
เออ
นั่งธรรมะ
<laughs> อ่านการ์ตูนอีก
ใช่
เฮ้ยเอาจริงผมไม่เคยเจอสแปมในท้าไฝว้เลยนี่หว่าเออแล้วผมไปดูไอ้เทปเก่าๆอ่ะที่ตอนนั้นเขาแบบแข่งท่าเต้นไอดอลหรืออะไรประมาณนั้นสแปมตอบได้โคตรเยอะเลยนะ
แต่ว่าถ้าเต้นไอดอลแปมไม่ได้แข่งนะ
เออแต่ว่าเหมือนไม่แต่ว่า มาแย่งซีนแหละหิวแสง
อ๋อ
ใช่นิดนึงอะค่ะ
แล้วเป็นแสงโสมด้วยโอ้พี่ชอบมาก
เอออ่าโอเคสบายใจ
ได้หนักกว่ายาดมกูอีก
ซึ่งเราต้องบอกคุณผู้ชมกันว่าวันนี้ที่เราจับมาเจอกันเนี่ยหล ไม่ได้มีการบอกหัวข้อไม่ได้มีการบอกอะไรทั้งสิ้นเลยคือให้มาเจอกันก่อนเลยแล้วจะมาวัดกึ่นกันตรงหน้างานเลยเพราะฉะนั้น
อ่า เฟส
เราจะมาบอกกติกากันตอนนี้เลย
ครับ
ถึง
ซาวนี้มาตลอดทุกครั้งที่แปมมา
กำจัดจุดอ่อนนะ
กติกาวันนี้มีอยู่ว่าเราจะมีตัวเลขให้เลือกทั้งหมด20ตัวเลข1ถึง20จะมีตัวละครอนิเมะผมขาว1ตัวโดยที่เราจะปิดหน้าไว้เห็นแค่ผมให้ตอบว่าตัวละครตัวนี้ชื่ออะไรและมาจากการ์ตูนเรื่องอะไรมีเวลาตอบ 5 วินาที
เอาสตอรี่ค่ะ
ยัง
ก็เอายังอ่ะ
ผมขาวเหรอ
และเป็นแค่ผู้ชายด้วยเพราะว่าเชื่อว่าแปมน่าจะแบบเชี่ยวเรื่องนี้เลยจะให้โม่มาโค่นซะหน่อย
อุ้ยเดี๋ยวนะผมขาวเหรอวิเชอร์
ใครที่ สตอม
อ่าใช่ใช่ใช่กินธรรมะอย่างเงี้ยขาวปะ
โอเค ซึ่งใครที่ตอบ
ผู้เฒ่าเต่าอะคะ
ให้กูพูดก่อน
มา
โอเคซึ่งใครตอบถูกได้คะแนนตอบไม่ถูกไม่ได้คะแนนสลับกันไปมาเหมือนเดิมเลยแต่ว่าวันนี้เราจะไม่มีข้อตัดสินใครชนะชนะเลยสมมุติว่าเสมอเราก็จะให้เป็นการเสมอกันไปเพราะว่าเป็นโชว์แมทขำๆขำๆ
ครับ
พอพี่บอกขำๆปุ๊บแปมเครียดขึ้นมาเลยอ่ะมันมี <laughs> ขำเหรอเอามันขำเหรอถ้าไม่ขำทำไงดี
ไม่ขำได้ไอวินไปตัดให้มันขำได้วินมัน ยอด
เฮ้ยพี่วินตัดให้เป็นผมขาวได้ป่ะตอนเนี้ย
ต้องอยู่เฉยๆก่อนไม่งั้นเดี๋ยวมันมาร์กยากอยู่เฉยๆ โอเค
<laughs>
เดี๋ยวให้ขิงข่ากันหน่อยละกันเป็นธรรมเนียมเดี๋ยวให้ชาโม่พูดก่อน
ผมไล่เลย
ไป
คำไม่ใช่อย่างนั้นผมจะไล่ตัวละครหัวขาวเออตัวละครหัวขาวใช่ไหมกินธรรมะ
อ๋อ
คุณกิน คุณกินพระเอกกินธรรมะ รู้ละ
สามตัวละมึงไม่มีความรู้ว่ะกูแบบภูมิใจในตัวมึงมากเลย
เออ ใช่ กูรู้เยอะ
เออเป็นภูมิใจในตัวพี่โม่อะ
อ่ะโกโจซาโตรุอ่ะตัว ดีใจอะไรก่อนดีใจอะไรก่อน
รู้ไหมนี่เราขิงอยู่ในช่วงขิงกันอยู่นี่รู้ไหม
อ๋อ <laughs> โอเคแปมก็เออแปมอาจจะอ่านการ์ตูนไม่เยอะแต่ว่าแปมอ่านโดจินเยอะมากพี่เพราะงั้นแปมเชื่อว่าผู้ชายขาวผ่านตาแปมเยอะมาก
อ๋อโอเค
จริง
<laughs>
อันนี้เรียกขิงป่ะนะ
เรียกขิงเรียกขิง
อ๋อโอเค
ถ้าเราแบบใจเราขิงเราก็คือเราขิงอยู่
ได้อยู่
โอเคค่ะ
ได้อยู่ได้อยู่
โอเคไม่มีข้อซ้อมไม่มีอะไรเลยเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเราจะให้ Lady First เริ่มก่อนพร้อมไหมพร้อมไหม
เครียดเลยเครียดเลยเครียดเลย
ลกสแปมเริ่มก่อน1ถึง20เลือกเลข
7ค่ะ อุ้ยทำไม
อุ้ยมันขำอ่ะ
ถ้าพร้อมแล้ว3 2 1
โอ้
ตะกะกินโทกิจะกินทามะค่ะ
ถูกต้อง
ง่ายจัดเลย
แล้วเป็นตัวเดียวที่มึงพูดชื่อเมื่อกี้
เออ
แปมนำไปก่อน1คะแน
โอ้
น
เฮ้ยมันแอบยากนิดนึงพี่พอเอาหน้าออกแล้วมันแอบว่าเอ๊ะเอ๊ะอะ
เอ๊ะเอ๊ะ ร้องไงวะ
เอเอมองอะไรนะ
เอมอง
เออ
เอเอมองอะไร
อะไรนะเอเอมองอะไร
ไม่ใช่เพลงนั้นกูจะไปอีกเพลงหนึ่งช่างมัน
เอเอใครกันที่พึ่งเดินผ่านจะมอง
เออเออ
นั้นกู2 คะแนนแล้วนะนี่กู2 คะแนนนะ
อ่ะ
อ่ะโอเคไปต่อกันที่ชาโม่คุง
สรุปพี่ชนะเหรอวันนี้
อ่าเอา20เลย
เลือกเลข มึงกูคิดถึงไก่บ้านมึงมากเลยอ่ะแต่ว่าแบบกูเพิ่งได้ยินเสียงเมื่อกี้
อุ้ย
กูไม่คิดถึงเลยกูอยากให้มันลงหม้อที
อุ้ย
20
ชาโม่กับเลข20บอกเลยว่าถึงอะไร
ซาว อะไร
ชาโม่กับเลข20บอกเลยว่าง่ายถ้าพร้อมแล้วโม่มีเวลาตอบ5
รอ
วินาที3 2 1
อินุยาชะจากเรื่องอินุยาชะครับ
ถูกต้อง
จริง
เออว่าเฮ้ยง่ายจริงง่ายจริงข้อนี้ง่ายจริง
กลับมาที่สแปม <laughs> เป็นอะไรเนี่ย
หนูรู้สึกแบบแข่งแบบนี้มันกดดันกว่าแข่งในห้องอีกอะมันแข่งมันแบบมันกดดันมากเลยอะเอา
หรอ
โอเคตาแปมเลือกเลข
เลข11ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วแปมมีเวลาตอบ5 วินาที3 จ <laughs> ริงจังไปเป้าจริงจังไป
จริง พี่กดดันอะ
3 2 1
โกคุได้แล้วจากรีบอร์น
ถูกต้อง
เอาจริงข้อนี้สำหรับผมยากผมจะจำว่าเป็นฮายาโตะ
ชื่อเขาอีกชื่อคือโกคุเดระฮายาโตะปะคะชื่อ
อ๋อเออ
คนเดียวกันคนเดียวกันอ่ะโอเคตอนนี้สแปมนำไปก่อนเป็น2 คะแนน กลับไปต่อที่ชามคอง
โกโจอยู่เบอร์อะไรอ่ะ
อ๋อกดนั้น
พี่
มีหรือเปล่ายังไม่รู้เลยเออ
ไม่บอกหรอก
เอ้ยเออ
งั้นเอาเบอร์หนึ่งครับครับ
เบอร์1เอาจริงๆว่าโจทย์อันนี้มันง่ายเว้ยแต่แค่ว่ามึงจะแบบคิดทันกันไหมแค่นั้นเองถ้าพร้อมแล้ว3
เฮ้ย
2 1
เนียปะจากเดธโน้ต
ถูกต้อง
โอ้โห
อุ้ย ยากนะพี่ ยากอยู่
มัน คือชื่อเล่นอ่ะเขาเรียกเนียกับเมโลแต่ไอ้ชื่อจริงมันคือเนทริเวอร์
เนทริเวอร์
เกือบดูไม่ออกอ่ะ
ถูกป่ะ
เออเกือบดูไม่ออกจริง
โอเคตอนนี้เสมอเป็น2-2กลับไปที่สแปมเอาอย่าง
15ค่ะ
อุ้ย
เฮ้ย
อะไรอะไร
อย่าบอกนะว่าโกโจ
ถ้าตอบไม่ได้นะโกรธมากแต่มีเวลาตอบ5 นาทีถ้าพร้อมแล้ว3 2 1
ยูกิโตะยูเอะกายคัปเตอร์ซากุระ
ถูกต้องตอบ2ชื่อ
เอาเดียวกันเหรอ
อุ้ย อ๋ออันนี้คือต้องเรียกว่ายูเอ
ร่างนี้ชื่อ UA โอเคแปมนำไปก่อนเป็น2 คะแนน
วิสแปมเอาเรื่องว่ะ
ข้อต่อไปกลับมาที่ชามะคุง
เบอร์9ครับ
ถ้าพร้อมแล้ว3 2 1
เอ้ยอีวานอีแวนโซอิเตอร์
ถูกต้อ
อ๋อ
โอ้โห
ง
เฮ้ยพี่คือเต้นคนนี้คือต้องเห็นตาถึงจะรู้อ่ะ
ง่วงน้องง่วง
โอ้โหเกือบนึกไม่ออก
เฮ้ยยากอะพี่ยากอะไม่เล่นละกลับบ้านแล้วนะ
เฮ้ยใจเย็นอยู่บ้านตอนนี้อยู่บ้านจ้ะ
เครียดเครียด
เออก็อยู่บ้าน
ตอนนี้อยู่บ้าน
อ๋อโอเค
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ต้องกลับ
อ๋อลืม
ตอนนี้เสมอเป็น3-3
โอ้โห
เฮ้ย
ไปต่อที่สแปม
เอาเบอร์3ค่ะ
เบอร์3
อุ้ย เอาอีกแล้วอ่ะ
เฮ้ย มันยิ้มกุ้มกิ่มอีกแล้ว
ถ้าพร้อมแล้ว3 2 1
โอ้
เอางาชิโร่โซนิกจากฮันเตอร์ฮันเตอร์
ถูกต้อง
โอ้ข้อนี้ไม่ได้นี่โกรธเหมือนกัน
อันนี้ก็น้อง
โอเคตอนนี้สแปมนำไปก่อนเป็น4คะแนน
อุ้ยพี่เครียดอะเนี่ย
โอเคไปต่อที่ชาโมคุง
เอาเบอร์13ครับ
Lucky Number ถ้าพร้อมแหละ โอ้เสียดายถ้าแปมได้ข้อนี้กูว่าแปมตอบไม่ได้
อ๋อเหรอ
เหรอ
ถ้าพร้อมแล้ว3 2 1
จูลกันดั้มซีด
ถูกต้อง
เจจูล
ไม่ใช่นะเจจูไว้
คนที่ไว้ทรงผมอย่างนี้มีสองคนที่ผมรู้จักมีตัวเนี้ยกับบูจาราตี้
อ๋อเออใช่ใช่ใช่
คนที่ไว้ผมทรงเนี้ยมี2คนที่รู้จักมีคนเนี้ยกับพี่หมาอรนภา
มีคุณจินตลาด้วยปะคะ
อ๋อมีแม่จินด้วยมีแม่จินโอเคตอนนี้4-4อ่ะกลับ
เออ
เอาเบอร์10ไปยังคะ
มาที่สแปม เบอร์10ยังจ้า
เอาค่ะ เฮ้ย
สายหน้าอย่างนี้
ถ้าพร้อมแล้วแปมชนะไปเลยว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
อันนี้ก็แต่งหน้าอยู่บ้านอันนี้ลืมจะถามตั้งแต่เปิดรายการแล้วอันนี้คืออยู่บ้านแล้วเป็นอย่างนี้เลยป่ะ
ใช่ค่ะปกติ
เอวิ
everyday look หรอ
คอเต่าด้วย
ใช่ค่ะ winter อยู่ตลอดเวลา
จริงเหรอร้อนมากนะตอนนี้ร้อนมากนะ
ไม่แอร์ห้องมันหนาวมากพี่
อ๋อโอเค
ก็ไปปรับให้มันไม่หนาวสิ
โอเค เดี๋ยวทะเลาะกันเดี๋ยวทะเลาะกันไว้อ่ะโอเคเลข10ของสแปมจะเป็นตัวละครอะไรถ้าพร้อมแล้ว3
โอ้
2 1
โอ้โห
เฮ้ย เฮ้ยใครอ่ะคาคาชิจากนารูโตะ
เฮ้ย
ถูกต้อง
ใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่คือดูที่ปกคอเขามันเป็นในลายดาวกระจายเห็นปะ
ใช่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 
เออ
ตอนนี้สแปมนำไปก่อนเป็น5คะแนนกลับมาที่ชาโม
อ่าเบอร์18อะไรอะไร
อ้าวขนาดนั้นเลยเหรอ
ถ้า รูปมันเล็กแหละ
ถ้าพร้อมแล้ว3 2 1
เออ โอ้โหไม่รู้จักว่ะ
หมดเวลา
ยอม ใครวะ แปมรู้ปะ
เออในใจปะคะ
ไม่ใช่
ผมนึกถึงดากอนเควสอะแต่ว่าดากอนเควสมันถูก
ไม่ใช่ ข้อนี้เป็นข้อที่มายคิดว่ายากที่สุดในการอ่านชื่อเพราะว่ามันชื่อว่า Lack Seeing จากพึ่งจดหมาย
อ๋อเลตเตอร์บีโอ้โหโคตรหลืบเรื่องนี้
ไม่ไม่เคยดูอ่ะ
แต่ข้อนี้ชาโมไม่ได้คะแนนแล้วสแปมทำไปก่อนแล้วตอนนี้สแปมทำไปแล้ว
หัวขาวปะ
โอเคกลับมาที่สแปม
12
ข้อ10
ยิ้มอีกแล้วว่า
ข้อนี้มันจะกวนตีนกวนตีนหน่อยแบบเอาจริงๆคือขอแก้คำตัวเองที่พูดบอกว่าข้อแรกข้ออินุยาชะง่ายสุดเอาเป็นว่าข้อนี้ง่ายสุดแล้วกัน
อ้าว
แต่มันจะกวนตีนกวนตีนหน่อย
เฮ้ย โจโจหรือเปล่าโจโจ
ตาพร้อมแล้ว3 2 1
อ๋อ
เอ้ย ชื่ออะไรนะชิการะชิการะกิโทมุระจากโบคุโนะฮีโร่อะคาเดเมีย
โอ้โห
ทันป่ะออฟ
เฉียดฉิวมากเลยอะพี่
ให้ถือว่าทัน
คือสแปมถ้าตอบแค่ My Hero ก็น่าจะประหยัดเวลาได้เยอะ
แล้วคือแปมมาเรียกชื่อเรื่องเนี้ยแปมจะเรียกว่าโบคุโนะโบคุโนะโบคุโนะก็เลยแบบเรียก
แล้วคือ
My Hero ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่
โอเคตอนนี้สแปมนำไปก่อนเป็น6คะแนนโอ้โหโคตรเยอะไปกลับไปที่ชาโม
เอ้ยเจอ ห้าครับประหยัดไฟ
โอเคเบอร์5ประหยัดไฟจ้าถ้าพร้อมแล้ว3 2 1
อ๋อ
อ่าเรื่องเฟดอาเชอร์
ดูน้องโอ้ยเฉียดฉิวเฉียดฉิว อุ้ยหล่อมากไม่ไหวอันเนี้ยเกินไป
ใช่หนูรู้ทันทีเลยพี่ทำไมพี่ไม่ตอบไวกว่านี้พี่หมอ
ไม่ค่อยได้ดูเรื่องนี้
เขาคู่กันเนี่ยไอตัวหอกกับพี่ชื่ออะไรนะ
แลนเซอร์
เออใช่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 
ใช่ปะ มิซูบิชิแลนเซอร์
โอเคลดไป 1โอเคตอนนี้ตามโมตามเป็น5คะแนน
ครับ
เอาข้ออะไรดีห้า
เมื่อกี้ไง
ไปแล้วจ้ะ
เมื่อกี้เลย
ถ้าพร้อมแล้ว3 2 1
เฮ้ย ลีชอ่ะ
หมดเวลา
ฮิสึกายะโทชิโร่ใช้น้ำแข็งน้ำแข็ง
ไม่แล้วเมื่อกี้สิ่งที่ออกมาจากสแปมคืออะไรป่ะ โอเคตอนนี้ชาโม่มีสิทธิ์ตีตื้นขึ้นมากลับไปที่ชาโม่คุง
14ไปยัง
เบอร์14ยัง
เอาเบอร์12ครับ
ไปแล้วไง12 ไปแล้ว
อ่ะเหรอ เบอร์17เบอร์17
แล้วมึงถาม
ไป
เอาจริงปะเนี่ย
เอ้ย
แน่ใจ
มีอาการอย่างนี้เบอร์17ไป
17 17
อุ้ยพี่
ถ้าพร้อมแล้ว3 2
มันขำว่ะ
1 1
<laughs> กดโจซาโตรุ <laughs> ชนะแล้ววันนี้กูชนะแล้วกูพอใจแล้ว
มึงยังไม่ได้ตอบชื่อเรื่องหมดเวลา
อ๋อจุดสึไคเซ็นเอ้า ทุเรศอ่ะ
หนูรู้สึกพ่ายแพ้พี่
ไม่เป็นไรผมแย่งคนนี้ได้ผมพอใจแล้วเป้าหมายวันนี้ผมสำเร็จแล้วรู้ล่วงแล้วอ่ะ
โอเคข้อนี้ชาโม่ไม่ได้คะแนนนะ
เออว่ะ
หนูไม่มีแรงบันดาลใจในการเล่นต่อแล้วพี่ไม้
เย่ชนะแล้วพอใจแล้ว
กลับไปที่สแปม
ข้อไหนก็ได้พี่พี่เลือกเลย
เราเลือกเองสิ
เอาเหรอเอาเบอร์สองค่ะไปยัง
เบอร์2ยังข้อ2ของสแปมจะเป็นตัวละครอะไรถ้าพร้อมแล้วมีเวลาตอบ5วินาที3 2 1
โอ้
เซโซมารูจากอินุยาสะ
ถูกต้องอ่ะกลับไปที่ชาโมคุง
16
ข้อ16ไม่รู้จัก
เอานึกว่าเน็ตมันบินนึกว่าเน็ตมัน
ถ้าพร้อมแล้ว
เออ
บิน
ถ้าพร้อมแล้ว 3 2 1
ครับ โคอารุอิวาเกเลียน
คู่กับหัวน้ำตาล
ถูกต้อง
เมื่อกี้พี่โมดตอบ
อะไรนะ
โคอารุไงเอออีวาเกเลียน
โคอารุ มันชื่อคาโอรุครับ
โคอารุโคอารุ เอ้า
อ้าวผิด
เออว่า โค
อ้าวโมไม่ได้คะแนน
อารุ โอ้อะไรกูเนี่ย
สงสารว่ะ
อะไรกูเออมันคาโอรุโอ้
เราไปโมมันตอบมั่นใจไงกูก็เลยนึกว่ามันถูกไปแล้วมันดูมั่นใจมากอะโอเคข้อนี้โมไม่ได้คะแนนอีกแล้ว
พี่มันสงสารพี่โม่เหมือนกันนะ
ข้อต่อไปถ้าเกิดสแปมตอบถูกสแปมชนะเลย
ใช่ ครับ
โอเคค่ะมีข้ออะไรบ้างนะคะ
เลขอะไรบ้าง
เออมีเลขอะไรบ้างนะคะ
4 8 14 19
สี่ค่ะ <laughs> พี่ไม้สอนทำไม
ขำอีกแล้ว
สแปมชนะแล้ว
อ้าวจริงเหรอ
เฮ้ย
ถ้าไม่ชนะนะจะให้ออกจาก
มาค่ะ
online station
อุ้ย
เลิกจ้าง
พี่ มันกดดันขนาดนั้นเลยเหรอ
3 2 1
โหยทุเรศ
ทามากิโชโตะโบคุโนะฮีโร่อะคาเดเมีย
ทุเรศ
ถูกต้อง
ทุเรศชิบหาย มึงเอาไอ้ด้านสีแดงออกยังตอบได้เลย
อ่ะโอเคไม่ว่ายังไงก็ตามสแปมชนะไป
ไม่เป็นไรวันนี้ผมได้โกโจ
หนูรู้ชนะแต่หนูรู้สึกพ่ายแพ้พี่หนูไม่ได้ข้อโกโจอ่ะหนูรู้สึกแบบไม่ complete ในชีวิตเลยอ่ะ
อ่ะมาแต่ว่ายังเหลือขำ
สามข้ออะ
อ่าได้
ๆสามข้อสามข้อมากลับมาที่ชาโม
เอาแปด ครับ
ถ้าพร้อมแล้ว3 2 1
อ๋อ
คาเนกิเหรอจากโตเกียวกูไม่ใช่เหรอ
หมดเวลา
เอ้ย
ใช่เหรอ
ผิดด้วย
อ๋อบลีดปะ
ปลี
ใช่บีด
อ๋อ
อิ
กิน
อิชิมารุกิน
เออ
งินมากลับมาที่สแปม
14ค่ะ
ฟรีไปถ้าพร้อมแล้ว3 2 1
เอ่อชื่ออะไรนะเอเลนค่ะดีเกแมน
อ๋อ
ถูกต้อ
ใช่ใช่
ง
เออจำได้เพราะไอ้ตรงปกคออะ
ใช่ใช่ใช่
โอ้โหดีเกแมน
โอเคชาโม่เหลือข้อเดียวก็คือข้อ19ถ้าพร้อมแล้ว3 2 1
โธ่ต่อไปเมื่อกี้ คาเนกิโตเกียวกู
ถูกต้อง
ผมจำผมมันได้ไงผมมันจะเป็นริ้วๆแล้วแบบเรียบ
แต่นี่จำเพลงได้ร้องเพลงเป็นแล้วร้องถูกด้วย
ๆร้องไงร้องไง
มาไหนจัดมา
งี้เอ้ร้องถูก
ใช่เหรอใช่เหรอ จริงเหรอพี่
โอเคขอย้ำอีกทีสแปมชนะไป
เก่งมาก
เล่ ดีใจจังค่ะ
อ่ะโอเคพูดคุยกันหน่อยพูดกันหน่อยถามคนชนะก่อนทำไมทำหน้าตาอย่างนั้นล่ะลูก
หนูไม่ได้ตอบข้อโกโจซาโตรุค่ะถึงแม้ว่าพี่โมจะลืมตอบชื่อเรื่องก็เหอะแต่ว่า
แต่ยากไหมวันนี้ยากไหมแปมยากไหม
ยากนะพี่คือบางตัวเราต้องเห็นลายเส้นเต็มๆถึงจะรู้อะอย่างข้อโซอิเตอร์อะคือถ้าแปมไม่เห็นแบบตัวโครงหน้าเขาแปมอะตอบไม่ได้เออยากใช่
ตัวละครตัวนี้มันจะเด่นตรงหน้าตามันจะดูง่วงๆตามันจะดูเหนื่อยๆหน่อยนะ
เออเออเออลายเส้นคือเขาแบบแปมจำได้เยอะๆคือแบบสเกลล่างเขาอะไรเงี้ยก่อนที่เส้นเขาจะเปลี่ยนนะพี่นั่นแหละ
อ่ะโอเคโม่เป็นไงบ้างวันนี้
คือได้รู้ว่ามันมีหลายตัวที่มึงน่าเอามาไล่ออฟไม่เอามา
<laughs> ก็จริงก็จริงก็จริง
แล้วก็มานั่งหัวขาวแม่งเยอะเหมือนกันเยอะจริงแล้วตัวเด่นๆแทบจะทั้งนั้นด้วย
เออ โอเคโอเคไงวันนี้ต้องขอบคุณทั้งสองคนด้วยนะจ๊ะขอบคุณนะจ๊ะ ไว้มีโอกาสมาแข่งขันกันใหม่แล้วก็คุณผู้ชมก็หลังจากนี้ไปการแข่งขันแบบออนไลน์สเตชันท้าไฝว้เราก็จะมาทำเป็นแบบ
ครับ
show match ก็คือจะให้สาวๆเหล่าบรรดาพิธีกรทั้ง4คนไม่ว่าจะเป็นสแปมไอซ์ตังๆและก็ยูกิจะมาเจอกับพิธีกรหนุ่มๆของเราใน online station ถ้าใครอยากรู้ว่าจะแข่งเรื่องอะไรและใครแข่งกับใครก็ต้องติดตาม online station ท้าไฝว้ทุกวันจันทร์ 5 โมงเย็นด้วยนะจ๊ะหรือว่าใครคิดถึงตอนเก่าก็สามารถดูที่ playlist ย้อนหลังได้เลยแล้วกันนะจ๊ะแล้วก็ไมค์หายป่วยเรียบร้อยแล้วนะไมค์ก็จะกลับมาประจำการ <laughs> ไม่รู้ว่าใครคิดถึงมันหรือเปล่าแต่ว่าไมค์คิดถึงตัวเองในการทำงานมาก <laughs> ก็จะกลับมาทำงานให้คุณผู้ชมได้เห็นหน้าค่าตากันละกันนะจ๊ะแต่ว่าบอกเลยว่าช่วงนี้ทุกคนอย่าลืมล้างมือเยอะๆแล้วก็อย่าออกไปไหนถ้าเกิดไม่จำเป็นดูแลสุขภาพตัวเองกันด้วยละกันนะจ๊ะโอเคสำหรับวันนี้พวกเราทุกคนขอลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ